สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ ชาวราศีมังกรเป็นราศีที่สิบของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีมังกรก็คือแพะ ชาวราศีมังกรเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดี ซื่อตรงและเป็นนักปฏิบัติด้วยความที่ดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศีผู้คนที่เกิดในราศีนี้จึงมีวินัยในตนเองและทำงานหนักมากพวกเขาเป็นคนที่มีประสิทธิภาพและทุ่มเทให้กับความสำเร็จชาวราศีมังกรมีความเป็นมืออาชีพพร้อมทั้งสามารถรักษาคุณค่าดั้งเดิมไว้ได้ชาวราศีมังกรเป็นนักปฏิบัตินะครับและเป็นจักรราศีที่ขึ้นชื่อว่ามีความจริงจังมากที่สุดเป็นราศีที่รักอิสระซึ่งสามารถสร้างความก้าวหน้าได้ทั้งระดับบุคคลและในระดับธุรกิจนะครับ สวัสดีครับ ถึงเวลาที่ปู่พญานาคราชจะให้ท่านสมดังใจปรารถนาแล้ว สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ในคลิปนี้เช่นเคยนะครับอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ และอาจารย์เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า ลูกหลานสายทานพญานาคราชนั้นที่เห็นคลิปนี้ที่เห็นหัวข้อคลิปนี้แล้วจะรู้สึกสะดุดตาสะดุดใจแล้วอยากเข้ามาฟังนะครับ สืบเนื่องด้วยว่าปีนี้นั้นเป็นปีแห่งพญามังกรกลับบ้าน พญามังกรก็คือพญานาคนั่นเองนะครับและเป็นปีที่เราพญานาคราชจะมีกำลังจะมีบารมีที่จะช่วยอุ้มชูช่วยให้โชคให้ลาภลูกหลานสายทานพญานาคราชนะครับและ ในเดือนนี้นะครับหลังจากที่ดาวราหูอมจันทร์ ใน ห่วงที่ผ่านๆมานี้นะครับโชคชะตาได้เปิดแล้วและสำหรับลูกหลานสายทานพญานาคนะครับจะมีโชคมากกว่าคนอื่นใดทั้งสิ้น ดังนั้นแล้วหากใครที่ได้บูชาได้ปฏิบัติอย่างถูกต้อง ก็ขอให้ทำอย่างนี้ต่อไปอาจารย์ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ และหากท่านใดที่ยังไม่ได้ปฏิบัติให้ถูกต้อง ก็ขอให้หาวิธีหาแนวทางปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับ และมาเช็คกันนะครับว่าในเบื้องต้นตัวของท่านนั้นเป็นลูกหลานหรือสายทานของพญานาคราชที่ได้มาเกิดหรือเปล่า ลองดูนะว่ามีข้อไหนที่ตรงกับท่านบ้าง คนที่เป็นพญานาคมาเกิดนั้นมีมากในยุคนี้ เพราะยุคนี้คือยุคของพญานาคขึ้นมาเกิด มาเพื่อสร้างบารมี มาเพื่อปกป้องพระศาสนาของพระโคดมให้ยืดออกไปอีก ดังนั้นจึงเห็นได้ชัดเจนว่าลูกหลานพญานาคมีเยอะมากในปัจจุบัน และที่สำคัญคือพญานาคเป็นสายที่เข้าใจยากที่สุด ล้ำลึกที่สุด มีทรัพย์มาก เป็นกลุ่มพิเศษ เหนือคำที่จะบรรยาย มีแต่ลูกหลานเท่านั้น คนที่ปฏิบัติเองเท่านั้นถึงจะรู้เอง คนอื่นไม่สามารถที่จะมาล่วงรู้ได้ คนที่เป็นชาวบาดาลมาเกิดนั้น เป็นสายเลือดของพญานาคราช พวกนี้จะมีจิตดั้งเดิมเผ่าพันธุ์เดิมติดตัวมา บุญบารมีรัศมีแห่งพญานาคจะส่งผลต่อแม่ที่อุ้มท้องเมื่อตอนเกิด ดังนั้นเมื่อตอนท่านเกิดที่ถือกำเนิดมาเป็นคนนั้น ก็จะมีดวงดาวตกฟาก หรือดาวตก มีแสงบารมีคอยนำทางให้มาเกิด ส่วนวันเดือนปีเกิดก็จะแสดงชาติกำเนิดแห่งสายเลือดพญานาคตามลำดับบารมี หากสืบสายเลือดกษัตริย์โดยตรง พวกท่านจะเห็นได้ชัดเจนหน่อยว่าจะสามารถระลึกชาติได้เร็ว เพราะมีตัวสัญญาณความจำติดตัวข้ามภพข้ามชาติมาด้วย และจะมีพญานาคราชคอยตามคุ้มครองตั้งแต่เด็กแบบเงียบๆ จะมีญาณพิเศษติดตัวมาสามารถสื่อสารกับโลกทิพย์ได้ หรือเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นนั่นเองนะครับ และลูกหลานพญานาคที่มาเกิดนั้นจะมีสันดานติดตามมาด้วย คือจะเป็นคนที่รู้รับผิดชอบชั่วดี โดยไม่ต้องมีใครสอน จะรู้จักแยกแยะได้เอง ถ้าหากจะมีหลงผิดไปบ้างในบางครั้ง แต่ก็จะสำนึกผิดได้อย่างลึกซึ้งและดึงตัวเองกลับมาได้ เป็นคนที่เข้าใจยาก โลกส่วนตัวสูง เป็นคนใจเย็นแต่ถ้าได้โมโหแล้วก็โมโหร้ายมากเอาแต่ใจตนเองมากเช่นกัน เป็นคนที่ช่างเจรจาหลักแหลมเจ้าคารมเป็นที่พึงพอใจของคนทั่วไปรู้ละนักปราชญ์สามารถแก้ปริศนาเทวดาได้ด้วยสติปัญญาของตนเอง และที่สำคัญเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถนั่นเป็นเพราะบุญจากอดีตชาติที่สะสมมาปกติเป็นคนค่อนข้างดุหรือเอาเรื่องใครพูดอะไรผิดหูไม่ได้เลยเจ้าชู้มากแต่หากได้รักใครแล้วก็จะรักจริงมากๆเช่นกัน แต่บ่อยครั้งที่จะผิดหวังในความรักนั่นเป็นเพราะว่ากรรมเก่าของพญานาคนะครับ และที่สำคัญเป็นคนมีจิตเมตตาธรรมสูงจะรู้ธรรมได้เองโดยไม่ต้องสอนมาก หากได้ปฏิบัติธรรมจะไปได้เร็วมากเนื่องจากเชื่อมบารมีเดิมเป็นทุน และที่สำคัญหากใครที่ไม่ใช่สายลูกหลานพญานาคจะไม่มีจิตปรารถนาที่อยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับพญานาคไม่อยากเห็นไม่อยากพบไม่อยากเจอ สำหรับวันเกิดของ ลูกหลานพญานาคราช อันดับแรกได้แก่วันเสาร์เป็นวันเกิดของผู้ที่มี สายยานแห่งนาคราชตามประวัติของพระพุทธรูปนาคปกซึ่งเป็นพระประจำวันเสาร์ ลักษณะที่ผูกติดมากับอดีตชาติ มาตั้งแต่ปางก่อนนะครับ ลองลงมาก็จะเป็นคนเกิดวันพฤหัสปีมะโรงเป็นเอกและปีมะเสงเป็นบริวารและปีอื่นๆเป็นบุพกรรมนำพา และนี่ก็คือเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับลูกหลานพญานาคราชดังนั้นแล้วหากทุกท่านฟังแล้วรู้สึกดีต่อใจรู้สึกว่าตัวเองคือลูกหลานพญานาคราชช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อที่จะได้เป็นบุญกุศลให้กับท่านอื่นที่เป็นลูกหลานพญานาคราชเหมือนกันแต่ยังไม่รู้ตัวได้มีโอกาสรับชมรับฟังคลิปนี้เพื่อที่เขาจะได้เริ่มปฏิบัติทำบุญอุทิศบุญกุศลให้กับเหล่าองค์ท่านนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ